เจี๊ยบรู้จักพลัง NLP มาเมื่อ สิบ ปีที่แล้วช่วงที่เข้า แอมเวย์ ใหม่ๆ ก็ขอบคุณพี่หม่องกับพี่ทักษะที่พาเจี๊ยบเข้าไปโปรแกรมตัวเองเป็นมงกุฎทูต เดินบนพรมแดง การโปรแกรมตรงนั้นอยู่ในจิตใต้สำนึกเจี๊ยบมา สิบ ปี แล้วก็เป็น สิบ ปีที่เจี๊ยบไม่เคยออกไปจาก แอมเวย์ ทุกลมหายใจของเจี๊ยบเข้าออกจะรู้สึกตลอดเวลาว่า ฉันสำเร็จใน แอมเวย์ ได้ ฉันทำได้ แต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะ ถ้าเราไม่ฝึก ในแก่นของวิธีการ เราจะไม่รู้ว่าความสำเร็จมันเป็นยังไง จริงๆแล้ว แอมเวย์ ไม่ได้ยากเลย แค่ฝึกที่ความคิดของคุณ มองภาพความสำเร็จ แล้วใช้พลังในตัวคุณ เชื่อมกับจักรวาล แล้วคุณจะรู้ว่า คุณก็เป็นคนหนึ่งที่สำเร็จได้ เหมือนกันกับเจี๊ยบ เจี๊ยบไม่มีบรรยากาศ จะไม่มี center แต่เจี๊ยบสร้างบรรยากาศทุกบรรยากาศในความรู้สึกเจี๊ยบ ที่รอบตัวเจี๊ยบ ผู้คนรอบตัวเจี๊ยบ เจี๊ยบสร้างบรรยากาศมันขึ้นมาเอง เจี๊ยบไม่รอให้คนอื่นเขาทำให้ เจี๊ยบทำของเจี๊ยบเอง แล้วในอีกไม่ช้าไม่นานชีวิตของเจี๊ยบก็จะหลุดเสร็จสำเร็จสุด ในตำแหน่งมงกุฎทูตค่ะ คุณก็ทำได้เช่นกันค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ